การฟังอริยสัจ เหมาะสำหรับจิตที่ฟอกแล้วเท่านั้น ภิกษุทั้งหลายครั้งนั้นแลมหาชนชาวพันธุมดีราชธานี จำนวน แปดหมื่นสี่พัน คน ออกจากเมือง ไปเฝ้าพระผู้มีพระภาควิปัสสีถึงที่ประทับณเขมะมิคทายาวัน ถวายอภิวาทแล้วนั่งอยู่หน้าที่ข้างหนึ่ง พระผู้มีพระภาควิปัสสีได้ตรัสอนุปุพพิกถา แก่ชนทั้งหลายเหล่านั้น กล่าวคือ ทานตกถา ศีลกถา สักขกถาทรงประกาศโทษอันเศร้าหมองต่ำทรามของกามทั้งหลายและอานิสงส์ในการออกจากกาม ครั้นทรงทราบว่าชนเหล่านั้นมีจิตเหมาะสมอ่อนโยนปราศจากนิวรณ์ร่าเริงแจ่มใสแล้ว ก็ได้ตรัสธรรมเทศนาซึ่งพระพุทธเจ้าทั้งหลายทรงยกขึ้นแสดงเองกล่าวคือเรื่องทุกข์เรื่องสมุทัยเรื่องนิโรธและเรื่องมรรคเปรียบเหมือนผ้าอันสะอาดปราศจากสิ่งแปดเปื้อนย่อมรับเอาซึ่งน้ำย้อมได้อย่างดีฉันใด ธรรมจักษุปราศจากธุลี ปราศจากมลทินได้เกิดขึ้นแก่มหาชน แปดหมื่นสี่พัน เหล่านั้นณที่นั่งนั้นเองว่า สิ่งใดมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นทั้งหมดมีความดับไปเป็นธรรมดาดังนี้ ฉันนั้นเหมือนกันชนเหล่าใดมีธรรมอันเห็นแล้วบรรลุแล้วรู้แจ้งแล้วอย่างเอาได้ครบถ้วนแล้วหมดความสงสัยแล้วปราศจากความเคลือบแคลงถึงความกล้าหาญไม่ต้องเชื่อตามบุคคลอื่นในคำสอนแห่งศาสนาตน ได้กราบทูล กับพระผู้มีพระภาควิปัสสีว่า ไพเราะนักพระเจ้าค่ะไพเราะนักพระเจ้าค่ะ เปรียบเหมือนการหายของที่ฟั่มอยู่เปิดของที่ปิดอยู่ บอกทางให้แก่คนหลงทางหรือว่าจุดประทีปไว้ในที่มืดเพื่อว่าคนมีตาจะได้เห็นรูปฉันใดก็ฉันนั้นดังนี้